โอ้
พวกเราตอนนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันวะสวยมากเลยอะที่เนี่ย
เมืองโบราณพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ
เฮ้ย เจ๋งจากไหนวะ
มวลมนุษยชาติ
เอ้ยผมขอโทษพี่โทรศัพท์ผมเข้า
ว่าไงพี่มาน ได้เรื่องไหม
จะบอกว่าที่เนี่ยสวยไม่เท่าบ้านอัวเลยนะ
แต่แต่แต่ก็สวยมากแล้วนะสำหรับประเทศไทยเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็น
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่ที่ ที่ที่สวยมากเลยนะค่าเข้าก็ไม่แพงด้วย
ได้แล้ว เออนั่นแหละบ้านผมเอง
เออ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนนะว่าลืม
เมืองโบราณพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของมวลมนุษยชาติ
หึ ใครวะ
แหม่งเอ้ยโทษพี่โทรศัพท์ผมเข้า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ก่อนก่อนก่อนเราจะกลับเรามาถ่ายรูปกันไหม
ใช่ได้ได้ได้
อืม โอ้ก็น่าสนใจนะโอ้จะเอาไปให้เมียอ้วรู้
เดี๋ยวมีมาอีก
มา
ดูกัน
หนึ่งสองสาม
มึงวันนี้เรามาเที่ยวกันถึงสมุทรปราการเลยเหรอวะ
อืมใช่
เอ้ยเนี่ยมาบ้านผมทั้งทีเหนือเอ้ยมาเดี๋ยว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 เจอของดีของดี
อะไรของดี
อะไร
ว่าไมารู้จัก
<laughs>
ที่เนี่ยสวยไม่เท่าเมืองจริงบางอ้วเลยนะ
ที่นี่สวยมากเลยนะแล้วก็ค่าบัตรก็ไม่แพงด้วย
เมือง
ใช่ใช่ใช่ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนนะอ้วลืม
โบราณพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของมวลมนุษยชาติ
ไอยพี่ผมขอโทษว่ะพี่โทรศัพท์ผมไม่เข้าอีกแล้ว
พวกมึงวันนี้เรามาเที่ยวกันถึงเมืองโบราณสมุทรปราการเลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ว่าแต่ค่าเข้าเท่าไหร่นะพี่อุ้ม
สามร้อย
ร้อยสองร้อยอ่ะ
โอ้ยสามร้อยเลยเหรอ
แต่กูอุตส่าห์ขับมอไซค์มาถึงสมุทรปราการเลยนะเนี่ย
เมืองโบราณ
วันนี้เขาไม่มีจ้า
วันนี้มัน วันนี้ไม่ใช่
วันนี้เขาปล่อยให้มา
พวกมึงวันนี้เรามาเที่ยวกันถึงสมุทรปราการเลยเหรอวะแล้วที่นี่
เออเนี่ยมาเออเนี่ยมาเที่ยวถึงบ้านผมเนี่ยไม่ต้องสนใจเลย
ใช่ใช่
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไร
เมืองโบราณไงฮะ
คันช่วยมาก
ว่า ไอ้แค่เนี้ย ไอ้แค่เนี้ย เฮ้ยพวก
เอ้าที่ใครมารีตัว
แม่อะไร
ขอโทษ โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ให้พี่อุ้มพูด
เอาโทษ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 
นี่
พี่ว่าขอโทษพี่
แกยากู ขอขอพูดก่อนพี่สเวตพระพิราบพระพิราบท่านท่านท่านงงแล้วปะ พวกมึงวันนี้เรามาเที่ยวกัน เอามึงขาขาเลยเหรอวะ